Location ไหนพี่
หาคน เอากระเป๋าเอาไปใช้เว้ย อุ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ย พี่อกหักเว้ยหาตามใจดีกว่า
สวัสดีครับผม
เดินจีบสาวไปทั่วอย่าง
โอ้
โอ้โ
นี้นะเอาเข้า
โหไอ้เหี้ย
ห
training เนาะ
โอ้
ไม่ค่อยคุ้นเลยเสียงเมื่อกี้ไม่คุ้นเลยนะไม่คุ้นเลย
ผมเปลี่ยนดีกว่า
พี่ใครอะไม่คุ้นเลยนะเมื่อกี้ไม่คุ้นเลยนะไม่คุ้นเลยนะไม่คุ้นเลยไม่คุ้นเลยไม่คุ้นเสียงเลยไม่ใช่เลยไม่ใช่
แต่คนนี้คนเนี้ยคนหน้าเราเนี่ยเขาเดินมาทักเรานะพี่รอบแรกอะแต่พี่คุยกับคนหนึ่งอยู่
ใช่เหรอ
นี่เสื้อขาวอะ
อ้าว อ้าว
เอาไงต่อดีวะ
ผม ผมไปเคลียร์ผัวเขาอะ
เอาไงต่อ น้องมาตอนไหนวะ ฮัลโหลครับมีใครรู้ไหมครับว่าน้องมาตอนไหน มีใครรู้ไหมครับ อันนี้มาตอนไหนอะครับน้องสาวพี่ มาตอนไหนครับเนี่ย
พ่อผมโดนรุ่นใหญ่พี่
อันนี้
ตั้งแต่ขอดูบัตรผู้หญิงครึ่งหน้าเลยนั่นแหละค่ะ จุ๊บหมวยเลยนั่นน่ะ
พี่โปพี่โปเจอรุ่นใหญ่พี่โป
ไม่มีนะจุ๊บหัวเลยอะ
พี่โปผมรู้พี่ไม่กล้ากับเขาอะ
ว่าไงบิน
มึงกูเปิดวงกระซิบมึงช่วยกูก่อนมึงช่วยกูก่อนตอนเนี้ยน้องมองกูผิดไปละน้องมองกูผิดไปละ
ผมพูดเลย
หา
ฟังนะเมื่อกี้ไอหัวแดงอะมันไปจีบสาวมาเว้ยนั่นอะไอคนนั้นน่ะ
เขาเรียกอะไรวะ
ใช่ครับมันให้พี่จีบให้ครับอันนี้
หาไม้สูสีให้พี่ชายใหญ่
ถูก
มันให้พี่ช่วยจีบครับแล้วทีเนี้ยคือ
เลิกเลิกเลิกมานี่ด่วนเลยเลิกมานี่เลยมานี่เลย
เหมือน มันแบบว่ามัน
training สัก8 ชั่วโมงดีไหมคะ
ไม่ใช่ไอเลิกเนี่ยมึงทำให้เขา
อ่ะ
น้องอันนี้ฟังน้องอันนี้ลองฟังเหตุผลพี่ดูก่อนนะก็คืออย่างนี้ครับ
เข้าใจผิดเนี่ย
ทำไมทีในไฟท์ไม่เห็นพูดเก่งกันแบบนี้มากเลยหรอ
น้องอันนี้
อะไรพูดตลอดครับเมื่อกี้
คือเลิกน้องชายบอกไปเลยว่าเออเนี่ยเลิกจะจีบแต่พออย่างนี้เลิกไม่ใช่สเปค่เลิกก็เลยแบบว่าให้พี่ช่วยคุยช่วยแก้เรื่องอะไรเงี้ยเลิกคุยหน่อย
ใช พูดไม่เป็นไงก็เลยให้พี่โปอะมาช่วยคุย
ใช่ใช่ครับใช่
เลิฟไม่ค่อยพูดไง
ใช่ครับน้องอันนี่ จริงๆพวก
ค่ะสู้ๆค่ะพี่
ทำไมพูดประชดแบบนั้นล่ะ
อ๋อขอโทษเลยอ่ะสู้ๆไง
เหมือนเขาไม่เต็มใจอ่ะ
อ๋อก็สู้ๆไงคะพี่เลิก
คือ
ขอให้ได้ขอให้โดนครับ
คืออย่าไปบอกใครนะครับว่าพวกพี่จีบสาวเพราะว่า พวกพี่แค่จะจีบให้เลิกเฉยๆครับแต่ว่าพวกพี่ไม่ได้จะจีบเอง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ขอแค่นี้อันนี้อย่าไปบอกใครนะพี่ขอแค่นี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับสู้ๆครับ
เราสัญญากันก่อน
สู้ๆครับ
อันนี้คือให้กำลังใจถูกไหม
ใช่ครับสู้ๆครับ
อุ้ยน้องกินอะไรอ่ะ
ไม่ได้กิน
ไอ้เลิก ไอ้เลิกไอ้เลิก
แบบเปลี่ยนดีกว่า
มันขึ้น
แล้วอันนี้ทำไมอยู่ๆแต่งตัวแบบเนี้ยครับอันนี้ถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมครับหรือว่าสีผมนี้อยู่แล้ว
ผมว่า แล้ว มาหน้าบั๊กเลยด้วย
สีผมนี้อยู่แล้วเหรอถอดรองเท้าหน่อยได้ไหม
โรบินทำอะไรอะบิน
อ๋ออันนี้ใช้หน้านี้อยู่แล้วเหรอ สีผมสีดำใช่ไหม
ไม่ สีผมไม่นี่
ใช่ไหมเอ็งเห็นสีผมอันนี้เป็นสีอะไรสีดำปะ
สี
สีดำพี่
อ๋อ
เทาๆดำๆเลย
โอเค โอเคเลย
ต่อเลยค่ะพี่ๆหนูเอาใจช่วยนะ
พี่
เออเลิกยังไม่อยากมีแฟนแล้วใช่ไหม
เลิกเอาเลยน้องพี่ไม่จีบเราสาวเองคุยเลยคุยเลย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเอาไปดีกว่าพี่ไม่เอาแล้วไปหาลิ้นตู้ไฟดีกว่า
อ๋อ เอาเลิกเลิก เออจริงตุ๊บไฟดีกว่าพี่
เออ ตู้ไฟดีกว่า
สี่คน
เดี๋ยว
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไปพักได้แล้ว
ตีหนึ่งแล้วนะพรุ่งนี้มีซ้อมต่อนะน้อง
เดี๋ยวเลิกเดี๋ยว
พรุ่งนี้เหนื่อยนะน้อง
เอางี้ทีหลังเวลาจะจีบสาวก็
เอางี้แล้วกันเนาะ เรามาคุยกันให้รู้เรื่องแล้วกันค่ะว่า
อุ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะเข้า เอ้ย คือ เอางั้นแล้วกัน
อ้าวโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง น้องไปไหนอะ
แทนหรือเปล่า
น้องจะบิดน้องคือน้องจะบิดเว้ยแต่ว่าช่องโหว่เว้ยคุยต่อดิ
เอาดิ
ช่องโหว่เว้ยคุยต่อดีน้องไม่เห็นน้องไม่รู้
พี่เราต้องไปเปลี่ยนชุดพี่
ไม่มีใครรู้หรอกน้องไม่อยู่แล้วน้องต่อ
อืม
ไม่มี
มาไปแล้ว
จริงน้องไม่อยู่แล้วไม่มีใครรู้เออเขา
ใครรู้ โอเคโอเคโอเค
ต่อเลย
จำไม่ได้หรอก
เอาเลยไหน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 เองบอกคนไหนนะสาวที่มาทักเราคนไหนครับ
ไว้ก่อนพี่รุ่นใหญ่อยู่รุ่นใหญ่เอาก่อนเอาไว้ก่อนไว้ก่อน
พี่คุณนู้นรุ่นใหญ่พี่ลองเอ้ยพี่โปลองทักคุณนู้นพี่อุ้มดีกว่ารุ่นใหญ่
คนไหนครับคนนี้เหรอ
ไม่วิ่งไปตรงนู้นอะ
รุ่นใหญ่
หูดำอะ พี่ลองทักดูพี่ลองทักดู
รุ่นใหญ่นี่หมายถึงยังไงครับรุ่นใหญ่
อุ้ยนี่เดี๋ยวผมพาไปเจอเดี๋ยวอุ้มพี่ชายไปเองครับมีมา
รุ่นใหญ่ที่เองจะสื่อนี่มีใครใหญ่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 กว่าแก๊งเราอีกเหรอ
ผมอยากให้พี่ชายเจอ โอ้ยมีเอาง่ายคือแบบไม่กลัวอะไรเลยบนโลกใบเนี้ย
ใน FiveM อ่ะใน FiveM อ่ะ
ถูกไม่เคยกลัว
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คือแบบพี่ก็ไม่ไหวเอาง่ายโหดทุกอย่างเก่งทุกอย่าง
สาวที่ไหนครับ
ตัวคอไฟแก๊งเราได้เลยพี่คนเนี้ยเอ้ยเอ็งเอ้ยเพื่อนเพื่อน
เอาดี
ฮัลโหลหูดำหูดำเพื่อนเพื่อนเพื่อนโทมาฮอกโทมาฮอกโทมาฮอกเพื่อน
เอ้ย เอ้ยหูดำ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  โมฮอกโมฮอกโมฮอกนี่คือรุ่นใหญ่จาก
โอ้ชื่อเรียกยากชิบหาย
เอ้ยโมฮอก
เขาน่ารักนะ
คือบอกเลย
ๆผมก็น่ารักเหมือนกันครับไม่สนใจผมบ้างเหรอครับหรือว่า
พี่ต้องการคนนี้พี่ต้องการ
เอ้ยใครพูดอะไรอ่ะเมื่อกี้
เป็นว่า
เข้าแก๊งเสียงไม่มีแผ่ว
ผมมีรังแคเธอเลยไม่แลผม
ฮัลโหลเพื่อนนี่พี่เราอยากได้เองเข้าแก๊งอ่ะเพื่อน
เอาฟังเดี๋ยวพาฟังเพลงพาฟังเพลงวันนี้
เดี๋ยวเพื่อนนี่
พี่ชายรองโปโล
ถามว่าไงน้องชาย
วันนี้ท่านเราไปนอนพร้อมข้าดิตี
เพื่อนว่านี่พี่เราอยากคุยด้วย
5:30เอาไหมล่ะ
โอเคแป๊บนึงนะขอคุยกับพี่หญิงแป๊บนึง
โอ้
ได้
ท่านเราไปนอนพร้อมกันไหมตี 5:30นี่
เสียงไหมไงพี่กลัวไหม
เอาปะล่ะ
ตีห้าครึ่งเหรอ
กลัวไหม
ใช่ใช่จ้ะ ท่านรู้ไหมผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะท่านดูดิข้ายัง
บอกเลย ปั่นเลยอะ
จริง
อยู่วาซาบิอยู่เลยข้าจุ่มอยู่แต่ที่เดิมเนี่ย
ที่แม่งเมินจัดอ่ะ
ฟาร์มใส่ 500 โลไง
เขาไม่กลัวใครเลยเว้ย
ไอวิน
ครับพี่ชายรอง
มึงฟังพี่ให้ดีนะ มึงฟังพี่นะไอวิน
ท่านจะอยู่เป็นเพื่อนข้าถึงตี 5
ไอวินมึงฟังพี่นะ
ครับพี่ชายรอง
สุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรหรอกมันอยู่ที่ใจมึงเว้ยใจมึงอะฟาร์มหรือเปล่ามึงคิดอะไรอยู่ไหนมึงตอบพี่ดิ
นะ
มึงคิดได้อยู่ไหนมึงตอบพี่ทีลึกๆอะมึงต้องการอะไรไหนมึงพูดสิมึงไม่ต้องมาทำเสียงอ่อนน้อม อ่อนแอใส่พี่ไหนมึงพูดซิว่ามึงต้องการอะไรน้องวินไหนพูดซิ
ใช่เรา
หืม
ข้าเอาเป็นว่าข้าเสียใจ
เสียใจเรื่องอะไร
ที่ท่านมองข้าแบบนี้
หืม
ข้าเสียใจ
เสียใจเรื่องอะไรเสียใจเรื่องอะไรครับหนูวิน
พอท่าน
หืม
พอข้า
อืม
มีอาการก้าวร้าวปุ๊บหรืออะไรท่านก็หาว่าข้าต่อล้อต่อเถียงแต่พอข้าอ่อนน้อมถ่อมตน
อืม อืม
เลือกที่จะทำให้พี่ชายลองกลับมารักกลับมาดูเอ๊ะเอ็นดู
อืม
ท่านก็กลับมาบอกว่าข้าออดอ้อนจะเอานู่นเอานี่ข้าเสียใจข้าจะไปมุ่งหน้าฟาร์มแล้วข้าเสียใจอย่ามาง้อข้า
อืม มึงฟังกูนะ สัตว์เอ้ยมึงโชคดีนะที่มึงตัดสายก่อนอะ งั้นมึงได้ฟังประโยคเด็ดแน่แหละ
มันไม่มีรถไอ้
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลแต่อันนี้ไปแล้วนะลุยต่อเลยปะล่ะ
อะไรอะไรพี่
ได้แต่เมื่อกี้รุ่นใหญ่พี่ได้ยินเสียงเขายัง
เอาอย่างนี้พี่ถาม หน่อยว่าคือพี่ถามหน่อยว่าตอนนี้จุดประสงค์ของเราคืออะไรเราต้องรู้จุดประสงค์ของตัวเองก่อนนะก่อนเวลาจะทำอะไรอ่ะหนึ่งเลยคือตอนนี้เราจะจีบสาวใช่ไหม แล้
อ่า
วที่เราจีบสาวเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่มีสาวถูกต้องไหม แล้วเราจีบสาวเนี่ยสิ่งที่เราจะทำคืออะไรครับก็คือการดูใจถูกไหมสุดท้ายแล้วไปกันต่อหรือไปกันต่อไม่ได้เราก็ต้องดูที่อนาคตถูกไหม
ถูก ใช่ อยู่ที่อนาคต ถูกต้อง
โอเคครับ ไป เริ่มจากใครดี
สแกนแป๊บนึงนะ
ไม่สเปคก่อนสเปคก่อนเจ้านะสเปคเองเป็นยังไงครับสาวสาวสเปคเอง
โอ้ไม่ได้ติดเรื่องสเปคหรอกผมอยู่กับใครสบายใจก็อยู่กับคนนั้นแหละ
แล้วเองอ่ะน้องชายสเปคเองสาวสเปคเอง
ผมเหรอ
ใช่ครับสาว
แบบด้านหลังของผมพี่
ข้างหลังอ๋อโอเค ไป เอาเริ่มจากคนไหนดีครับ
เริ่มจาก พี่ชอบแบบไหนอ่ะ
พี่ล่ะครับ
นี่ไงแม่มาเสิร์ฟถึงที่
สวัสดีครับ
ผมลิขิตชัด
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ อันนี้
เนมเนมเนม
ทำอะไรกันครับ
หนูกำลังหาค่าเทอมอยู่ค่ะ
ๆนี่พี่ผม
โอ้ยเนมเนมนะครับเนมนะครับ
ดู พี่ผมแต่งตัว present หน่อยครับ present หน่อยดูพี่ผมแต่งตัวด้วยครับ
ถือกระเป๋าด้วย
พี่พอจะมีให้หนูสัก10,000ไหมคะ
เท่าไหร่นะครับ
มีเกินด้วยครับมีเกินด้วยครับ
10,000
เท่าไหร่นะครับ
10,000ค่ะ
10,000เหรอครับเลขอะไร
แล้วเป็นเราให้แสนหนึ่งถูกไหมวะ
อุ๊ย จริง
จริงแสนแล้วมือนึงไม่มีหรอกเว้ย
เลขสองศูนย์
ก่อนให้มันก็ต้องมี
เลข
มือนึงเสียหน้านะ
อะไรกันหน่อยเว้ยก่อนให้อ่ะ
2626ค่ะ
เลข
จริงๆจบ
แต่ก่อนให้มันก็ต้องมีบัตรหน่อยเว้ยแลกเปลี่ยน
อะไรนะครับ
ได้ค่ะ
เออ
อุ๊ยปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ ผมรับช่วงดูเองพี่ ไม่
มามีครับอันนี้ก็คือมามีว่าไงครับ
รับช่วงดูคืออะไรเนี่ยเนาะ
ถ้าหนูกำลังจะเข้าช่วง
อ้าวพี่จ่ายน้องดูไงเป็นไง
อ๋อ
ดูใจ
คุ้ม
ได้ไหมคะพี่
ได้ไหมเอ้
อ่า
คุณผู้หญิงต้องพูดคุณผู้หญิงต้องพูดว่าเห็นไหมครับไม่ใช่ได้ไหมมันได้อยู่แล้วแหละพี่ผมอะ
ยยังไม่เห็นเลย
โอเค พี่คุณเขาเงียบเลยอ่ะ
เขาน่าจะได้เลยแหละครับทางนั้นอะ
อ่าแป๊บนึงนะครับ
ไอ้แสนทองไม่ได้ดูก็หมื่นเดียวพอถูกไหมวะถูกไหมถูกไหม
อ่า ค่าเทอมเหรอครับหมายถึงค่าเทอมเหรอครับ
อืม
ไม่ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
ค่าเทอมเท่าไหร่นะครับ
ถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมครับถอดรองเท้าด้วย
10,000ค่ะ
หนึ่งโอเคครับ ID ถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมครับถอดรองเท้าหน่อยได้ไหม <coughs> เอ้าสาวคนนั้นเป็นสาวที่ไม่เอาเรานี่หว่าไม่เป็นไรสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเธอก็ต้องมาง้อฉัน ID อะไรครับ
อืมน้องชบาแก้ว
2602ค่ะ
มีแสนหมดแสนอะ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
คืนเนี้ยกูว่า ไม่ใช่หมื่นหนึ่งอะใช่ว่า
ครับไม่เป็นไรครับก็
ไม่ใช่ว่า
เอาไว้จ่ายค่าเทอมครับตั้งใจเรียนนะครับ
ไม่ใช่หมื่นหนึ่งอะ
ระดับพี่เรามันเป็นล้านไม่แสนอยู่แล้วรู้อยู่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับตั้งใจเรียนครับ
กูไม่ใช่หมื่นหนึ่งอะ
พี่
ไปพี่ครับพี่ครับพี่ผมอยากรู้ว่าไปเรียนจริงไหมอยากได้ช่องทางติดต่อแบบไป
ไปน้องนัด
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ
เอาเองปะเนี่ย
ไม่ก็พี่ผมก็พี่โปรแบบ อยากรู้ไงให้ตังค์ไปไอ้นี่ไปเรียนจริงไหมไง
คือ อย่าลืมนะว่าเป้าหมายเราคืออะไรครับ เป้าหมายคือเราอ่ะ
เออว่ะดีแล้วไม่ได้หา
คือเราอยากเรียนรู้ชีวิตวัยรุ่นครับเกิดมาเนี่ยก็แค่อยากรู้ครับว่า คู่ชีวิตที่เราต้องอยู่ไปด้วยกันจนแก่จนเฒ่าเนี่ยเราก็ต้องมีลูกเพื่อสานสัมพันธ์อนาคตต่อไปอ่ะ กับครอบครัวที่
จริงแ
ก็จริง
แสนอบอุ่นถูกต้องไหม
ต่คน ใช่คนด้านหลังไม่ผ่านนะ
พี่อยากเรียนรู้ครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ถูกถูกดูใจเขาด้วยดูใจเขาด้วย
ครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิตพี่ก็อยากใช้คำว่าหมูกับใครสักคนพี่ก็อยากเรียกใครสักคนว่าที่รัก พี่ก็อยากเรียกกับใครสักคนและพี่ก็อยากกอดใครสักคนอยากจูบใครสักคน พี่ยังไม่ได้มีโอกาสทำสิ่งพวกนี้เลยครับ
โอ้
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ
โอ้
พี่อยากจะอยู่ในงานวิวาห์การแต่งงานแล้วก็อยากจะตัดเค้กกับภรรยาของพี่ พี่ไม่รู้เลยครับว่าคนนั้นจะเป็นใครดี
เราต้องดูใจก่อนนะอย่างแรกเลยพื้นฐานเลย
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าเขามาเข้ามาเพื่อเงินอ่ะเราไม่โอเคแล้วอะ
อ่าสุดท้ายแล้วถ้าเขาเข้ามาเพื่อเงินวันหนึ่งเราไม่มีเงินเขาก็ไม่อยู่กับเราถูกไหม
แต่เมื่อกี้พี่โดนไปเท่าไหร่ ถูกถูก
ถ้าเขาเข้ามาเพื่อหน้าตาวันหนึ่งถ้าพี่เกิดอุบัติเหตุหัวพี่หลุดเขาก็ไม่รักพี่แล้ว
ถูกแต่พี่ให้ไปเท่าไหร่
ถูก เขาหวังมรดกพี่ด้วย
แล้วเราต้องหาสาวประเภทไหนอะ
ประเภทที่แบบได้เงินแล้วก็ต่อครับแบบพัฒนาต่อครับแบบนี่คนด้านหลังนี้ไม่ได้นะเขาไม่พัฒนาต่อเลยอะ
แล้วเราต้องหาสาวประเภทไหนครับ
ไป
ถ้าประเภทสองนี้ไม่ได้ไม่ควรนะ
ข้างหลัง
หรือว่าเราต้องคุยกับสาว
เอาประเภทหนึ่งดีกว่า
<laughs>
ที่อยู่แล้วสบายใจ
เอาที่สบายใจดีกว่า
สาวที่อยู่แล้วสบายใจถูกไหมครับ
มีครั้งที่หนึ่ง มันก็ต้องมีพลาดครั้งที่สองกันได้อยู่เสมอพี่
สาวแบบไหนครับที่อยู่แล้วสบายใจพี่อยากรู้
ข้างหลังหมวกแดง
ใช่คือออร่าจัดจัดเลยนะ
เบเล่แดงถูกต้องเพราะหันไปเจอคนเดียว
ไอ
ราศีการแต่งตัวคือ taste แบบ
ถูกต้องเท็ดดี สาวมหาลัยใส่กระโปรง
ถูก ถูก
ลองไหมลองพากระเป๋าบีไหม
รองเท้านี่แถวสยามตึม
ถูกติดตามข่าวยังเจด้วยคนนี้
อยากพา
จริงดังเต
อยากนอนฝันละเมอเพ้อถึงใครสักคนแล้วก็พาเธอไปงานวิวาห์ของเรา ปะ
ไป แต่งตัวเป็นอ่ะโคตรเท่อะ yes เออ แต่ราศีน่าจะมีแล้วนะ
เอ้า
ไม่เป็นไรครับทุกคนกลับดีกว่า
ไม่เป็น
ปล่อยพี่เราจะเดินมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
พี่มองว่าคนเราอะ ความรักอะนะมันเป็นสิ่งสวยงามครับถ้าสมมติว่าวันหนึ่งความรักมันจะดีอะมันเดี๋ยวก็มาเอง
เฮ้ย
ทุกคนไม่ต้องพยายามตามหาความรักครับพี่ว่านะ
เหี้ย